ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง มา วันนี้กินข้าวอาหารครบห้าหมู่กับทิดโยครับ กินให้ครบทุกหมู่เลยนะครับ ตั้งแต่หมู่ 1 ถึงหมู่ 5 เลยนะครับ แต่หมู่ 5 ก็ไปเฉพาะกลางวันนะครับ เอาไปกลางคืนไม่ได้นะครับ หมู่ 5 ก็ประหยัดไฟครับ ก็จะปิดไฟ อุ้ย นี่ครบห้าหมู่นะครับ ครบห้าหมู่มีสมุนไพรด้วย วันนี้เราจะมาบำรุงกำลัง เสริมทั้งวิตามิน แล้วก็ได้เป็นยาบำรุงร่างกายด้วยนะครับ คือเกสรบัวนะครับ กินกันสดๆ กินกันสดๆ จะๆ แจ้งๆ ให้เห็นๆ กันเลยนะครับ นี่คือข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวลืมผัวนะครับ สมชื่อครับ อร่อยหวานหอมจริงๆ เลยนะครับ นี่ไม่ได้โฆษณานะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ โห ขนาดผมเองผมยังกินแล้วก็เพลินนะครับ เพลิน บางทีถ้ามีเมียอาจจะลืมเมีย ว้าว ว้าว เดี๋ยวผมจะผลิตมานะครับ ว้าว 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 หยอกเล่น หยอกเล่นนะครับ แต่พูดถึงความนัว ความอร่อย อร่อยครับ อร่อย อร่อยนะครับ ลองดูนะครับ นี่ นี่ วันนี้เรามีใบมะยมด้วยนะครับ ว้าว เสริมสิริมงคลกันนิดนึง ใบมะยมแหม แก้ความดัน ลดเบาหวานนิดหน่อยก็ด้วยครับ เม็ดกระถินแล้วก็ฝักกระถินนะครับ นี่ มีลาบ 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 แล้วมี นี่ ที่สำคัญคือเรามีไข่ต้มด้วย คุณผู้ชม ของโปรด ของโปรดครับ กินได้ทุกวัน กินได้ทุกวันครับ มาครับ มาครับ พ่อแม่น้อง ว่าอะไรอย่าให้เราเด้อ หิวแล้วหิวแล้ว ขออนุญาตจดก่อนครับ บอกครูบาอาจารย์แล้ว เราก็จะการเสสังนะครับ มาครับ ทิดโยก็ว่าอะไรอย่าให้นะ อุ้ย น้ำลายแตกกระจวด ขออนุญาตกินก่อนนะครับ มาครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายคนก็ได้ไปเที่ยว เที่ยวเผื่อทิดโยด้วยนะครับ ส่วนผมก็ทำงานกันต่อไปนะครับ คนเราสู้ชีวิตตรากตรำทำงานหาเงินกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ กับเช้าอาทิตย์บรรยากาศ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกปรอยๆ เฉียวๆ นิดๆ มานะครับ มาครับ กินข้าวครับ กินข้าวครับ